ขอสักห้าพันนี่คือพอเลยแหละ เท่าไหร่ทีนี้ นี้เอเต็มแผงครับ ถือว่าสวยดอกนี้หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาทนะจ๊ะ เออ คุณเจดมาสี่สิบเก้าบาทวางไงต่อลูกพี่ดอกนี้ก้อนโตมาแล้วครับ ดอกนี้พอเลย
เนอเนียงเนอมือบองยิงยงยอดบัวงามนักร้องอินเตอร์เด้อเด้อเนียงเด้อกก
เตือนคลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น น้องๆ หนูๆ อายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
กราบสวัสดีจ้ากลับมาพบกับฟิล์ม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 อย่างเช่นเคยเด้อเด้อเด้อวันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำนะจ๊ะพี่สาวกอล์ฟนั่นเองนะจ๊ะซุปเปอร์กรอบเด้อ เออพังเข้ามาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะตกด้วย bet หกสิบ มาหมุนสักสิบหมุน ให้มันรู้ไปกำไรน้องๆปะน้องว่าสิได้กำหมัดนะจ๊ะเออถ้าได้กำหมัดก็ไม่เป็นไรก็ทำใจลูกพี่ ขอกำไรหน่อยเถอะไม่อยากได้กำหมัดนะจ๊ะ วางไงต่อลูกพี่ดอกนี้ขอหน่อย ลูกพี่ขอหน่อยเถอะ อยากได้กำไรนะจ๊ะไม่อยากได้กำหมัดเออเออ ค่อยขอกำไรได้บ่นี่ ยังไงดอกนี้มาสวย สวยดอกเดียวรู้เรื่องสี่ร้อยเก้าสิบแปดบาท ดอกเดียวรู้เรื่องแตกกระเบื้องแตกเออ มาตัวคุณเอาหน่อย อะไรจะจ่ายนี้โอเคมาดิสามสิบหกบาทคูณสี่ปึ๊กหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทนะจ๊ะ อันนี้ห้าร้อยสี่บาทนะจ๊ะก็ถือว่าสวย นี่หกร้อยหกสิบบาทหวานเจี๊ยบตัวเอมาหน่อย ยังไงดอกนี้ต่อสิบมาเก้าบาทวางไงต่อลูกพี่ นี่เคมาสิบสองบาทยังไง อ้าวหกสิบบาทสวย โอ้โหไม่จ่ายว่ะลูกพี่เอ้ย เคมาสิบสองบาทนะจ๊ะลูกพี่จ่ายว่าไงต่อจ้าทีนี้ อันนี้สี่สิบแปดบาทเด้อถือว่าได้อยู่แหละ นี่คูณสาม ไอ้เขารู้ไปนี้กำไรนอนๆนะจ๊ะเออไม่ธรรมดาว่ะ เคมาอีกแล้วสิบสองบาทเด้อว่าไงต่อลูกพี่ นี่สามสิบบาทว่ะถือว่าสวย อ่ามาสิบสองบาทยังไงต่อลูกพี่ อันนี้หกบาทว่ะซ่าน ต่อคุณเอาหน่อยทีนี้ ว่าไงต่อจากลูกพี่คูณสามเออยังไง โอ้โหไม่จ่ายแล้วว่าซ่านมารอบนี้ขออีกสักสิบหมุนสามสิบหมุนเลยมา ให้เขารู้ไปว่าสีได้กำไรบอหรือว่าสีได้กำหมัดนะจ๊ะมาอีกแล้วสามบาทว่าไงต่อลูกพี่ ยังไงเออนี่มาไม่จ่ายเลยดีครับโอ้โหค่อยจ่ายว่ะ โอเคมายังไง ดอกนี้ อันนี้มาคูณห้าเจ็ดสิบบาทถือว่าสวย อันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบโอ้โหกำไรหน่อๆครับ ดอกเดียวรู้เรื่อง อ่ะดอกเดียวรู้เรื่องครับลูกพี่ ขออีกหน่อยมาสามสิบห้าบาทว่าไงต่อจ๊ะ เออ ให้เขารู้ไปว่ามันไม่จ่ายครับ ยังไงขอหน่อย อันนี้คุณสี่ปรับให้หนึ่งร้อยสิบสองบาทสวยยังไงต่อ เต็มกระดานหน่อยดิตัวก๊อปมาสามสิบห้าบาทต่อไว้จ่าย ทีนี้จะได้เท่าไหร่ เออ หมวกมาคูณสามปรับเขาให้สามร้อยสามสิบห้าบาทเด้อถือว่าสวยนะจ๊ะ นี่แต่กำไรว่ะไม่มีกำหมัด ยังไงลูกพี่ ขอหน่อย ค่อยขอกำไรหน่อยเด้ค่อยไปอยากได้กำหมัดเด้ อย่าไหลแบบนี้เลย ขอร้องแหละ อย่าไหลแบบนี้เลย มายี่สิบแปดบาทยังไง ก็ถือว่าได้กำไรมาเยอะแล้วนะพี่ๆนะ พังงบมาแค่พันกว่ามั้ง แต่ตอนนี้ได้มาจะสามพันกว่าแล้วอะ เออ คูณสาม อันนี้นี่แน่หนึ่งร้อยห้าบาทตัวเค โอ้โห ถ้าตัวเคลงแถวสองนี่คือหวานเจี๊ยบอะ แต่เขาไม่ลงอะดิครับลูกพี่ อันนี้ยี่สิบแปดบาทวางไงต่อ เออ นี่แหละตัวก๊อปมา อะไรมาสิบ นี่คูณสาม มาพายสี่สิบสองบาทวะซัน สิบเต็มแผงห้าสิบหกบาทนะจ๊ะลูกพี่ ยังไง เออ เจมา อันนี้สี่ร้อยสี่สิบแปดบาทถือว่าสวย ปั๊บเขาให้ นี่ห้าร้อยสี่บาทนะ free spin เข้าหน่อย โอ้โห ปากเรานี่คือโชคลาภมาก ลงอีกดิ free spin อ่ะ อันนี้มาคูณสามปึ้ง นี่สองร้อยสิบบาท ฟรีลงเถอะขอแหละ งอนแล้วมันไม่ลงอ่ะ มาเจ็ดสิบบาทวะไงต่อ ดอกนี้ตัวแพงไม่ค่อยจ่ายเลยนะลูกพี่นะ มาขอสักห้าพัน ขอสักห้าพันนี่คือพอเลยแหละ เท่าไหร่ทีนี้ นี้เอเต็มแผงครับ ถือว่าสวยดอกนี้หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามบาทนะจ๊ะ เออ คุณเจดมาสี่สิบเก้าบาทวางไงต่อลูกพี่ดอกนี้ก้อนโตมาแล้วครับ ดอกนี้พอเลยกำไรนอนหน่อหนึ่งพันสี่ร้อยกว่านะจ๊ะ เออ กำไรนอนหน่อแล้วนะลูกพี่นะ ต่อเพลงจ่ายดีครับ ได้กำไรมาเยอะแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวก็ก็ต้องขอตัวไปทำตามก่อนนะพี่นะ เออ เราก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาก่อนแล้วปะ ได้กำไรมาขนาดนี้แล้วอะมายี่สิบแปดบาทสวย อันนี้คิดดูหนึ่งพันอะ เออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ